ข่าวเรื่อง ทำบุญกฐินวัดบ้านเคียะ วันที่ห้าพฤศจิกายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาธุไวสาวันตา ปีน้อง กับต่างเปื่อนป้องมิตรแก้วสหายวันนี้มากนัก ผู้คนหลวงหลายตึงหญิงตึงชายมากันพร้อมนา ทำบุญกฐินยินดีเป็นตาต่างไหลกันมาลิงน้อมย้อนบุญกฐินทวินใจน้อมแปลงใจจอมจอมย่อตาน บ้านเขียเป็นเก้าคนเต็มวิหารดูต่างสำราญในงานแต่งห่าง ย้อนบุญกฐินทวินกันสร้างนี่เป็นหนทางพระพุทธ คนเฮาตั้งหลายเกิดเป็นมนุษย์ที่สุดแห่งอันปัญญาเกิดเป็นคนพุทธ วิมุตตินั่นนาจึงเอากันมาเสริมบุญ เติมแทง ขอบคุณหลายๆที่มาเติมแทงช่วยแปลงครัวตานเติมกำแม่บ้านทั้งหลายอยากกินเสิร์ฟน้ำกวาดวัดกวาดข้างศาลาขอฮือมีสุข พ้นทุกข์เตอะนาเงินทองไหลมาเหมือนกันจูผู้ เจ้าภาพตั้งหลายไหลมาลิงลูโรงทานไหลจูเติมกำผ่องแป้งขนมผ่องก็ตานน้ำส้มตำยืนนำนำมาขอบคุณจัดนักแถวเท่านักหนา ที่เอากันมากางเต้นเธอเติมแทง โรงทานตั้งหลายบอกกองลูกแจ้งก็ช่วยกันมาจัดนัก พี่น้องปากอิงมากันคึกคัก จันทอนน้องเจ้าคนดีนำลาบป่าเนอมาสู่ดีหลี รถนั่นลำดีในวันที่ห้า ส้มตำสุดเขตร้านนี้เอกอาขายกันนานมาแต่ตักกันไผไปกายแวะแวะเตอะครับ เปิ่นขายอยู่หันตึงวันกฐินวันนี้เปิ่นมาม่วนกัน ไทยดำรำพันก็มาบ่น้อย ตรงสร้างนั้นหนอป่อดวงดอกซอยนำของกินมาพำพร้อม มารวมโรงทานจิตใจลิ่งน้อมเอากันจอมจอมย่อตานขอฮือมีสุขในโลกสงสารไปถึงนิพพานจันฟ้าเมืองแก้ว ถึงไม่เจดีย์ป่อสีเสียงแจ้วมาช่วยร้องเพลงมวนลำตอนเจ้าแห่แหนพินแคนมวนลำสนุกมวนอันผุนฟังสารพีนั้นบ่มีลับหลังอาจารย์คนดังป่อลบมาด้วย ขอบคุณหลายหลายปอบัวแก้มสวยมากินตานตัวกันเนอส้มตำสุดเขตนำมาเปอเลอ ป่าจากโขงไตหินดำป่าน้ำโขงนั้น กินแล้วงามคำของกินลำลำปากอิงแควนไต ขอบคุณนักหนาพี่น้องไก่ไก่ ร้องหาดอนใจมาพร้อมถึงสีวิไลบอกไก่กีดจอม ได้มาแหวดออมยอตาลพระธาตุทรงกรด ขอบคุณน้อยนานที่มาห่วมตานวัดเขียที่นี้ สุขบ้านหวานใจบ่มีจูจีเพราะสามัคคีกันครับ ก่อนจะจากไปขอฮือได้ฮับ ผลบุญเติมตุ่มยาวนานได้มาครั้งนี้กินมวนตานหวาน จุงสุขสำราญเหมือนกันจูผู้ หัวหมวดทั้งหลายศรัทธาหัวหมวดทั้งหลายหัวหมวดศรัทธานำกันมาจูแป่งกันแห่มาปีน้อง สิบนิ้วสารสาอาวอาเปื่อนพ้องที่มาเกี่ยวของศรัทธา ได้มาเติมกำพระศาสนา จุงมีชีวาสุขสมเป่งปอย ทรัพย์สินมีหลายเงินทองบ่น้อยบ่เจือลองก้อยพอเตอะ กฐินบุญหลายย่อมือเอาเตอะ จักสมเจตแจงดวงไทย ทำบุญไว้แล้วบ่หนีไปไหนติดตามตัวไปโลกนี้โลกหน้า ศรัทธาตั้งหลายบ้านเคียเจ้าข้าขอผาธนาอย่างนี้สุขโขสุขีบุญมีจองจี้ หมดจากเป็นหนี้ทุกรายสาธุสาธุ ลำรวยหลายหลายกำสาทายายจบลงเต่าอี กำสาทายายจบลง เต่าอี ขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญ ซึ่งเจ้าภาพโรงทานทุกๆโรงทาน ขอบพระคุณสายทานน้ำใจศรัทธาบ้านตุ่งซางนำโรงทานมาร่วม ขอบพระคุณสายทานน้ำใจศรัทธาวัดปางอิงไตนำโรงทานมาร่วม ขอบพระคุณสายทานน้ำใจร้านส้มตำสุดเขต ที่เป็นหัวเรือใหญ่นำอาหารมาร่วมโรงทานในครั้งนี้ ขอบพระคุณคณะดนตรีพินสิ่งจากบ้านใหม่เจดีย์ ที่นำเครื่องแห่มาช่วยงานบุญกฐิน ขอบพระคุณสายทานน้ำใจศรัทธาพี่น้องบ้านใหม่สารพีทุกทุกท่าน นำโดยปหลวงปันสนิทดี ขอบพระคุณผู้สนับสนุนเครื่องเสียงและระบบไฟแสงสีไฟแสงสว่างแสงสีเสียงตลอดรายการตลอดงาน ขอบพระคุณป่ออำนวยสถานเดิม แม่ละไมสถานเดิม นำต้นกันกฐินมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ ขอบพระคุณครอบครัวสุโรพันธ์นำต้นกันกฐินมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ และขอกราบขอบพระคุณสายทานบุญทุกๆท่าน ทุกแรงศรัทธาสายทานน้ำใจที่เสียสละเวลามาร่วมงานบุญกฐินในครั้งนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญ ได้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านทุกๆคนขอกราบอนุโมทนาบุญสาธุสาธุ